นี่เราก็ตื่นแล้วนะทุกคน มันจะตื่นมาแบบ ตอนท้องเมื่อเช้าก็ตามนี้นะทุกคน ไปกินนะทุกคน บ๊ายบาย คลิปนี้นะทุกคน คลิปนี้นะคะทุกคน ตอนนี้นะทุกคนกำลังดูข่าวทุกคนนี่กำลังโฆษณานะคะ เหมือนเดิมใครดูคอมเมนต์ด้วยนะคะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ขนาดนี้นะคะกำลังกำลังเรียนออนไลน์นะคะทุกคน ขอไปเรียนออนไลน์นะทุกคนบ๊ายบาย
แต่ได้หมดแล้วอย่างนี้นะ
นอนนอนแล้วนะ นอนแล้วนะทุกคนวันนี้จะบ๊ายบาย กู๊ดไนท์จ้ะ